ทำยังไงให้ productivity อ่านหนังสือได้ 8 ชั่วโมงทุกวัน จริงๆ แล้ว productivity เนี่ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนเรานอนนะครับ คือเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะครับ ทุกคืนว่าวันพรุ่งนี้เราจะเรียนอะไรนะครับ ตื่นเช้ามานะครับนาฬิกาปลุกเราก็ลุกขึ้นมานะครับ หาอะไรดื่มสักหน่อยเป็นกาแฟเนาะอ่านหนังสือนะครับ ต่อไปนะครับอ่านจนเสร็จตามตารางที่เราตั้งไว้เนาะจากนั้นเนี่ยเราก็มานั่งกินข้าวพักสักหน่อยนะครับ สิ่งที่อยากให้ทุกคนระวังนะครับก็คือโดปามีน addiction นะครับ ซึ่งเวลาที่โดปามีนมันขึ้นสูงๆเลยนะครับ แล้วมันตกลงมาเนี่ยการที่เราจะทำสิ่งที่ไม่มีความสุขเนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับก็กลับมาอ่านหนังสือต่อทำยังไงก็ได้ครับให้เราไม่ง่วงนะครับทำยังไงหาวิธีอะไรก็ได้พออ่านจนถึง4โมงนะครับก็ได้เวลานะครับออกกำลังกายซะหน่อยเพื่อไปเคลียร์สมองนะครับไม่ว่าจะเป็นออกไปวิ่งนะครับหรือออกไป weight training ก็ได้นะครับโอเคพอเราออกกำลังกายนะครับร่างกายจะได้รับโดปามีนที่ดีนะครับซึ่งทำให้เรา productivity ต่อขึ้นมาอีกได้เรื่อยๆเนาะกลับมาอาบน้ำมาเรียบร้อยจะรู้สึกสดชื่นมากเลยนะครับแล้วก็กลับมาอ่านหนังสือต่อได้คือยาวไปเลยอะเออพอเราออกกำลังกายมาเนาะเราก็หิวเนาะก็ลุกขึ้นไปกินข้าวนะครับกินข้าวโดปามีนก็จะวิ่งสูงเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลับมาอาจจะเบลอนะครับแนะนำเนาะให้ไปดูครับเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสื่อภาษาญี่ปุ่นมากกว่าเนาะเช่นอนิเมะข่าวญี่ปุ่น หรือรายการทีวีก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก่อนนอนนะครับผมก็จะพักสมองและก็จะหยิบเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็ได้ที่ทุกคนชื่นชอบนะครับเอามาอ่านผ่อนคลายก่อนนอน จากนั้นเนี่ยก็เริ่มทำเหมือนเดิมนะครับเขียนตารางที่จะทำในพรุ่งนี้เช้าต่อๆไป จากนั้นก็นอนหลับปิดวันไปได้ด้วยดีครับแค่นี้ครับชีวิตทุกคนก็ productivity ขึ้นแล้วแค่รู้จักวางแผนล่วงหน้าครับ